แม่นมึงบ่เสียสละมึงก็ต้องได้ไป สีมาอ้างยังคอยต้องเสียสละพี่น้องครับ ถ้าว่าสั้นศาลตัดสินเอา นักโทษติดคุกนักโทษต้องตอบว่าผมยินดีเสียสละไปติดคุกมันบ่แมน เจ้าต้องออกไปเพราะว่าเจ้าทำความผิด บ่แม่นต้องเสียสละ พี่น้องที่เคารพครับ และเขาถามว่าแล้วจะปฏิบัติตามหรือไม่ ต้องขอคิดดูก่อน โอ้ย จังว่าเขาเอิ้นอีข้วยตู่นะมันถึกแล้วล่ะ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยบอกว่ามือนี้ เขาไปยืนกันแล้ววันที่6จะมีการไปชี้แจง ผมกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานเดี๋ยวนี้กำลังฟังอยู่ พี่น้องภาคอีสานที่เคารพครับ ถ้าตราบใดนั่งนายกปู ยังดำรงตำแหน่งอยู่นี่บ่ได้เงินหรอกเงินจำนำเขาบ่ได้ ฟังผมเบาในเด้อ พี่น้องครับ เป็นยังบ่ยังบ่ได้ อาทิตย์ที่แล้วกำนันสุเทพ พาพวกผมพาพี่น้องนี่ละ ไปท่อกส ไปหาเจ้าหน้าที่อยู่หันไปหาผู้บริหารธกส ไปถามว่าการจ่ายเงิน จำนำข้าวให้ชาวนานั้นยังเหลือเงินอยู่เท่าไหร่เวลานี้ เขาบอกจะต้องจ่ายเวลานี้อยู่ 90,000 ล้านบาทจะต้องหาเงินมา แล้วที่นี่ธกสวางไหนธกสพร้อมจะจ่ายเป็นแต่เพียงว่าให้รัฐบาลเอาเงินมาจะใช้เวลาไม่เกิน1 เดือน เงิน 90,000 บาทถึงชาวนาแน่นอน แล้วทีนี้รัฐบาลมีเงินไหมหรือยัง ไม่มีแม้แต่บาทเดียว พี่น้องชาวนาเอ้ย เพราะฉะนั้นมันบ่ได้หรอก เดี๋ยวนี้ พี่น้องภาคอีสาน พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยวนี้เขากำลังส่งคน ไปตะเวนตามจังหวัดต่างๆโดยผ่านสสนั่นละ เขาสิไปเกณฑ์คนมาสนับสนุนนายกยิ่งลักษณ์ เรื่องศาลสิตัดสินนี่แหละครับ ในวันที่6สิเดินทางแต่วันที่5โดยออกตะเวนไปมือนี้เขาก็โทรศัพท์มาบอกผม อยู่จังหวัดอุบลราชธานีบ้านผมนั่นเขาให้หัวละ 2,000 หัวละ 2,000 มาแค่วันที่6มือเดียวแล้วก็กลับนี่ให้หัวละ 2,000 ไผมีรถปิกอัพให้คันละ 6,000 คันละ 6,000 บัตรอยู่โคราชนี่ผัดให้บ่ซ้ำนั่น โคราชนี่ให้หัวละ600แสดงว่าถืออมอีกแล้ว1,800โอ้โทษ1,600นี่ถืออมอีกแล้ว1,400นี่ค่ะโคราชนี่ครับ อุบลบ้านผมได้2,000อำนาจเจริญก็ได้2,000ยโสธรก็ได้2,000พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเลยอยากบอกว่าจังหวัดใดไทยนะถ้าหนึ่ง ถ้าน้อยก็2,000ยามา สอง ถ้ามันตกลงให้2,000แล้วต้องขอเงินก่อนเด้อ ถ้าบ่ได้เงินก่อนยาสิขึ้นรถมา พี่น้องครับ พอหยังบ่ พอขึ้นมานี่บ่มาสิให้พวกพี่น้องภาคอีสานนี่เท่าที่ทำได้รับรายงานบ่ท่านจังหวัดภาคอื่นบ่ท่านรายงานมา ให้มานี่ให้มายกมือซอยยิ่งลักษณ์ สิมายกมือซอยมันอยู่บ่ตั้งแต่เขามันจำนำเฮาเฮาจำนำมันมันก็ยังโกงเฮา ยังสิเอาอยู่บ่ ผมเคยบอกอยู่แล้ว ให้500 600ให้800นั่นบ่ มันตีค่าเฮาต่ำโพด เป็นยังไงว่าตีค่าต่ำ เดี๋ยวนี้พี่น้องหูบ่ ถ้ามันให้บ่ถึงพันนั่นแสดงว่ามันดูถูกเฮา เป็นยังไงว่าดูถูก เดี๋ยวนี้อยู่จังหวัดสกลนคร ขนาดหมายังตัวละ1,500แล้ว หมาตัวละ1,500อยู่สกลนคร บอกพี่น้องภาคอีสานด้วยครับด้วยครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เลยกราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบเอาละพี่น้องครับ ในเวลาเคารพธงชาติพอดีพอดี ยังมีอีกหลายเรื่องสีมาบอกใหม่สำหรับมือนี้ฝากไปถึงพี่น้องภาคอีสานครับอย่าลืมเด้ออย่าให้คาตัวเฮาถือก็หมาสกลนครนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ